เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา ที่มณฑลพิธีค่ายกิจศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ราชองครักษ์ แคท เก้าศูนย์สี่ เป็นประธานพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย มีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ กำลังพล และหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสกลนครร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง สำหรับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันที่สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย เนื่องจากเป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญปกปักรักษาแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกตกทอดถึงคนไทยในปัจจุบัน จึงกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ตลอดจนเหล่าบรรพชนที่ได้สละเลือดเนื้อและชีวิต ธำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกราชของชาติไทย ถือได้ว่าเป็นภารกิจอันสำคัญยิ่งที่ทหารทุกนายจะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษไทย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า นำกล่าวปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล พร้อมอ่านโอวาทของพลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เพื่อนทหารที่รักทุกท่าน วันกองทัพไทย วันแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงนำเหล่าทหารกล้ากระทำยุทธหัตถีจนมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา ทรงกอบกู้เอกราชและประกาศอิสรภาพให้คนไทยมีผืนแผ่นดินไทย นับว่าเป็นวีรกรรมอันสำคัญยิ่ง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และเหล่าบรรพชนทหารกล้าที่ยอมเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลีสืบต่อเนื่องมาจวบจนถึงทุกวันนี้ ขอให้เพื่อนทหารทุกนายสำนึกและตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติ ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
เสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้กับผู้ร่วมพิธีได้เป็นอย่างยิ่ง รวมถึงการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า ไลฟ์สดทางเพจมหัศจรรย์สกลนคร และเพจสกลนครทันข่าว ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมรับฟัง พร้อมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน